สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับนี่ฮะ เราก็มาอยู่กับเจ้าแคทยามค่ำนะ เดินอ้อมนะหัวหน้าจรด ทำไมเดินอ้อมไปฝั่งนู้นต้องเดินอ้อมนู่นเลยครับขึ้นมาฝั่งนี้ ไม่รู้ว่ามีโครงการอะไรอีกหรือเปล่าอะมาหาปลาให้เจ้าเด็กน้อยไหม หรือว่า จะมาแกล้งเจ้าคัน นู้นนะคันใหม่นู้นนะ เดี๋ยวมารอดูครับ รอดูหัวหน้าจรด หาปลา อ๋อมาส่งเจ้าแซมหรือเปล่าเจ้าแซมขึ้นมาด้วย แม่ โอ้มาส่งแซมวิ่งฮะ หัวหน้าจรดใจดีเหมือนกันนะเนี่ย มาส่งเจ้าแซมวิ่ง เอา ระวังรถเก๋ง หาปลา หาปลา เดี๋ยวหาปลาให้ รู้แซมเปื้อนหมดเลย ดูหัวหน้าจรด จะหาปลาจะมีปลาไหม เอ๊ะกบวันนั้นได้กบยัง เอ๊ะ ตัวใหญ่ไหม เอา <laughs> เอา ขึ้นมาข้างบนก็ยังเอาอีกนะเอาจนได้นะ เออ โอ้เจ้าเซม เอาจนได้ครับ นะ เอาเจ้าแซมทำอะไร โน่นโน่นเอาโยนอะไรมา เอา ทำไมมันไม่ดังเจ้าแซมโยนอะไรมาทำไมทำท่า ไม่ดังนะฮะ เอามาส่งเจ้าแซมเฉยๆก็กลับนะโอ้นึกว่ามาหาปลา นึกว่ามาหาปลาเจ้าแซม นี่ก็หยอกเย้าเล่นๆกันนิดหน่อยนะครับพี่น้อง เล่นกันนิดหน่อย <laughs> ห้องวิ่งครับ มันไม่ถึงหรอกเจ้าแซมเปื้อนหมดเลยแซม เปื้อน <laughs> ยิ่งกว่าปะตุงอีกอะ <laughs> ไปแล้วครับเจ้าแซมได้คลิปแล้วไปแล้วเปื้อนหมดแล้วหัวหน้าจรยิ้มได้ครับ ได้แกล้งแล้วยิ้มได้เลย อ่ะ นี่ครับ เจ้าแคทสายเลนฮะ จอมแกล้งครับพี่น้อง มีแต่ขี้เลนฮะ ข้างล่างนี่ถ้ายิ่งไปอยู่ข้างล่างดูครับ ที่ เจ้าแคทเดินไปนะพี่น้อง เดินไล่ไปเลยเดินไล่เจ้าแซมมาอ้อมเลยฮะอ้อมสระแล้วก็ มาส่งเจ้าแซมอยู่นี่ฮะ โอ้ยไม่ต้องเช็ดหรอก ต้องเช็ดหรอกเช็ดไม่ออกหรอก โอ้ ธรรมดาเลยลงไปข้างล่างเนาะ ขนาดเฮียสาแกยังยอมเลยอ่ะ เฮียสาแกยังยอมเปียกเลยอ่ะ
ยอมเลยเหรอ
โอ้ระวังรถ โอ้ <laughs> มาดูสภาพครับ <laughs> เซฟเซฟ โอ้เซฟเอ้ยอ่ะเซฟเปื้อนหมดเลย
ระวังนี่เอง
ไปอยู่นู่นอยู่รถเลยไป เดี๋ยวรถเดินวิ่งมา ถอดชุดเลยขึ้นรถไปแล้วอ่ะ เปื้อนเบาะรถหมดแล้วแซมถอดเสื้ออะไรเช็ดเลย เปื้อนรถใหม่หมดแล้วนี่ ถ้าคืนยังจอดรถอยู่ตรงนี้นะเองโดนเต็มๆเลย <laughs>
เย้
แล้วแมคโครแกล้งอยู่ตรงนั้น
เออโครถแมคโครแกล้งอยู่ตรงนั้นอีกแล้วไปนู่นแล้วแมคโคร เดินดูดิเดินหาปลามีไหม หาปลามีไหม ไปเดินตามแมคโครไปนู่นเลย อ่ะเลิกงานกันแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปที่ แซมวิ่งก็มา ให้หัวหน้าจรดแกล้ง เปื้อนหมดนะครับพี่น้อง เจอขี้เลนไปเต็มๆครับก็รู้กันอยู่ครับ หัวหน้าจรด ใครมาก็เจอจัดให้ครับ โน่นฮะ ต้องเอาแมคโครไปเก็บ ตรงข้ามเลนข้ามทางไปโน่นนะเพราะว่า เสบียงอยู่ฝั่งโน้นนะครับตั้งแต่เมื่อวานฝนมันตกนะครับ แล้วก็เลยเปลี่ยน เป็นที่ เอารถแมคโครไปจอดนะครับ โอ้โหขี้เลนระวังนะครับมอไซค์ เลนครับพี่น้อง เราต้องไล่เหยียบ ขี้ดินเลนนะฮะ นี่หัวหน้าจอยเดิน เจ้าแคท320 DGC ครับมานอนอยู่ตรงที่พักตรงนี้ เนี่ย ต้องมา นอนอยู่ตรงนี้เลยครับ เพราะว่ากลัวฝนตกอีกนะครับจะยังไม่รู้ว่าวันไหนจะ ได้ย้าย ไปนอนที่บ่อเหมือนเดิมหรือว่าจะเอาตรงนี้เลย อันนี้ก็ยังไม่รู้เช่นกันว่าหัวหน้าจร จะต้องเดินก็เดินไม่ไกลครับนิดเดียวครับ แต่ว่าอยู่ตรงนี้ก็สบายดีครับ ไม่ต้อง เอาดูหัวหน้าจรเอาหัวหน้าจรจัดเจพึ่งแล้วนู่โอ้แกล้งเจพึ่งแล้วเอาต้องระวังครับ โอ้ต้องระวัง เจพึ่งทำอะไรนู่ นะ ขึ้นปุงกี เอา <laughs> สักนิดเดียวนะสักนิดหนึ่งนะครับ สักนิดหนึ่งนะเจพึ่ง เอาเดินลากไปนู่นเลย เอาลงน้ำไปนู่นเลยเหรอ เอา เป็นไง <laughs> จัดไปครับลงน้ำไปเลยฮะ เอาแลบดินป๊อแป๊บป๊อแป๊บนะครับเอาไปจุ่มน้ำนู่นนะ แหม หัวหน้าจรวยไม่กล้าว่างั้น <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ เรียบร้อยดู เอาแล้วขึ้นปุกีเล่นแล้วระวังนะหัวหน้าจร๊ย โอ้ย หัวหน้าจร๊ยจะได้นอนด้วยไหมเนาะ จะได้นอนด้วยไหมเนาะนี่เอาเท่าแก่มาพอดีเลย แกมาพอดีเลย มาเติมน้ำมันหรือเปล่า หัวหน้าจร๊ย